สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าเลยครับมาพาพี่น้องเก็บสตอนะครับเป็นแรงงานไทยในอิสราเอลครับ เก็บสตอเบอรี่ครับ
เอาครับเดี๋ยวครับ กำใส่ไป
เป็นไงครับมื้อนี้หนาวบ่ครับ
บ่หนาวครับเย็น
เย็นเนาะ
มือแข็ง
มือแข็ง
แล้วก็มือครับอันอื่นก็แข็งที่กัน
ตัวงามอยู่ครับมื้อนี้
หน่วยยังบ่ใหญ่ปานใด มันเป็นหน่วย เก็บก็สิหมดแล้วครับ หน่วยปลายมัน
หน่วยปลายเนาะปลายรุ่นเนาะ
นี่น้อย
เพิ่นหน่วยปลายรุ่น หน่วยปลายรุ่นก็คือ
มันเป็นสุ
บ่ใหญ่ปานใดครับ
ดท้ายๆนะ
แต่ใหญ่ก็เรียน10แน่จักหน่อย
<laughs>
นี่ก็เรียน10ใหญ่ก็ไทยเฮาแน่หน่อยแต่รุ่นปลาย รุ่นของ รุ่นนี้นะ
หมากฝายมันครับ
มากปลาย
เก็บมาหลายรอบแล้ว
ว่าง่ายคือรอบ3ของรุ่นนี้เนาะรุ่นที่ออกมานี่รอบ3นี่ก็ใหญ่ก็ เรียน10บาทเท่านี้น้อยครับ
เป็นใหญ่เลยครับ
กันใหญ่อยู่นะ
ถือว่าธรรมดาเลย
สำหรับประเทศไทยเราก็ปลูกได้นะครับปลูกได้กัน
ไทยก็ปลูกได้ครับ เพราะว่าอากาศอยู่นี่ก็คือประเทศไทยนะ โควต้า
ก็จะฮ้อนแน่
มันแน่หนาวแน่ ผม
ปลูกได้กัน ครับมื้อนี้ก็เก็บหลายคน8-9 คนนะครับ9 คน
โอ้โห
6 เนาะ
มีเวลาดึงแบบ มากหลายแห่งบ่มีเวลาดึง
เช้าๆนี่ก็สิ อากาศเย็น เก็บมือครับ
เช้าเย็น
นี่เฮ็ดงานอยู่กลางแจ้งครับ อยู่โล่งแจ้งครับ
โล่งแจ้ง
ย้อนแสงน้อยๆเลยครับ แม่นหมดครับอยู่นี่ ป่า เบิ่งบ่าวพร้อมเก็บผู้เดียวก็พอแล้วครับบ่ต้องไปเบิ่งไกลดอก
หลาย เบิ่งไกลนี่
เบิ่งไกลๆ
เนาะ
เก็บบ่ยากครับ มันไม่เน่าว่าเน่าทั้งมันแหละ <laughs> อย่างเงี้ย
อืม
เมืองไทยเราน่าจะปลูกได้ทุกภาคเนาะแม่นบ่บอม นอกจากภาคใต้คิดว่านอกจากภาคใต้แล้วที่
ใช่ครับ ใช้ฝนหลาย
มันฝนหลาย ถ้าฝนหลายก็เฮ็ดแบบนี้ครับถ้าปลูกข้างนอกเฮ็ดแบบนี้
เฮ็ด เฮ็ดซ้ำเหรอ
เฮ็ดเป็นหนึ่งผ้ายางคุ้มมันไว้ครับยามฝนแต่ว่า ฝนหลายก็มีปัญหาอีกนะครับมันบ่ค่อยออกหมากออกดอก
มันบ่ค่อยสุกเนาะ
บ่ค่อยสุกครับ
เย็นหลายก็
ปัญหาของมันถ้าอากาศเย็น
เย็นหลายก็บ่สุก
นี่แหละครับถึงว่าประเทศไทยก็ปลูกได้ครับ ถ้าฝนบ่หลายก็ปลูกได้ ฝนหลายไม่ค่อยออกหมากบ่ค่อยออกดอก บ่ค่อยติดลูกนะครับ
อืม
มันหนาวหนาวหลายมันดอกมันออกยาก
มันก็บ่ดี
มันมักอากาศ แบบมีแดด อากาศร้อนพอดี หมากมันจะสุกเร็ว
อากาศบ้านเรา
อากาศแบบบ้านเฮาปลูกได้ อากาศร้อนพอดีปลูก มันค่อยนั่น มันค่อยสุกเร็วแม่นบ่บอก
เนาะ
อากาศบ้านเฮามันค่อยสุกเร็ว
สุกเร็วแล้วเนาะอากาศดีบ้านเรามันแดดดี อากาศบ่หนาวเนาะ
อากาศบ่หนาวอากาศร้อนครับสุกง่ายครับสตอครับ
คนก็บ่ค่อยหลายนะ
ผู้ใดว่าปลูกได้แต่ภาคเหนือหรือว่าอากาศหนาวบ่แม่นเด้อครับ ทุกภาคครับอีสานบ้านเฮาปลูกได้หมดครับ
อีสานมันปลูกดี
อยู่ทุกจังหวัด อีสานก็ปลูกได้มันปลูกได้ดีนะอีสาน
อากาศมันดีเลย อากาศร้อนแฮ่งออกหลายเนาะ
โอ้สวดมือแล้วครับ
เจ็บมือครับ เย็น ใส่ถุงมือซ้อน
ใส่ถุงมือ2-3 ชั้นยังเย็นอยู่ครับ
ซ้อนก็บ่ได้ครับ
เอาคลิปนี้เอาไว้สนิทก่อนนะครับเด้อเฮ็ดงานให้นายจ้างเพิ่นก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาพาเก็บอีกรอบนึงอาจจะเป็นเก็บในค่ำนะครับบานเก็บในค่ำพม่าครับเดี๋ยวสิมาบอกเหตุผลว่าเป็นหยังคือปลูกในค่ำกับปลูกข้างนอกครับมัน ผลผลิตมันต่างกันอยู่นี่ครับระหว่างปลูกในค่ำกับปลูก กลางแจ้งนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวสิมาบอกสู่พี่น้องฟังใหม่นะครับ
ครับผม
คลิปนี้ขอลาไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม
ครับ